สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟ เราต้องไปแล้ว เอ้ย เอากระเป๋ากล้องมา โก เราอยู่บนรถไฟแล้ว
วันนี้เราจะไปเชียงใหม่
แล้วคือตอนนี้อากาศหนาวมาก
หนาวเหรอ หนาวแอร์นะ
ซ้อม ซ้อมหนาวจ้า อันนี้เรานั่งแบบไหนมา
แบบตู้ เหมาห้องไม่ได้เหมาห้องเขาเรียกว่าอะไรวะ
ด่วนพิเศษ
เป็นห้องเป็นแบบเป็นห้องด่วนพิเศษ
จองแบบว่าเป็นห้องมีเตียงข้างบนข้างล่าง ก็เดี๋ยวรอเขามาปลุก ไปดูกัน
อยากให้ดูบรรยากาศในห้อง อันนี้เป็น อาหารในตู้ มีเสบียงด้วยนะครับ
อันนี้เป็นเช้า
ในห้องก็จะมีบอก มีหน้าจอแสดงผลบอกนะครับ ว่าเราขึ้นจากตรงไหน สถานีปลายทาง นี้จะแจ้งเตือนว่าสถานะ ของห้องน้ำห้อง ปวดหนักปวดเบาห้องอาบน้ำว่างหรือเปล่าถ้าไม่ว่างจะขึ้นเป็นสีแดง อันนี้จะบอกด้วยว่าเราถึงไหนแล้วสถานีปัจจุบัน ก็จะเป็น มีน้ำให้2 ขวดนะครับ มีอ่าง มีถังขยะ ตอนนี้จริงๆมันจะเชื่อมกันนะถ้าสมมุติเรามา
ด้วยกันกับเพื่อน
ด้วยกัน4 คน ก็เปิดทะลุหากันได้เลย จะมีที่ล็อก แล้วก็มีบันได มีตาแมว
อันนี้จะมีไอ้นี่ให้ด้วย แก้ว2 อัน
เอาไปแปรงฟัน ตัวนี้ปรับแอร์ได้ด้วยนะข้างบน ปรับลมแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรวะ ความเย็นของแอร์ นี่แล้วก็อันนี้ข้าวที่เราสั่งไปเมื่อกี้
มาแล้ว
มาแล้วครับ นี่ข้าวอะไรอะไก่กระเทียม
นี่ไก่กระเทียม
เนี่ย190ราคา
เป็นเซตนะ
ค่อนข้างแรง
อันนี้เขียวหวานไก่ ไก่นิวออร์ลีน แล้วก็มีซุปให้คนละถ้วย เป็นเหมือนต้มจืด
ต้มจืด แล้วก็น้ำ2ขวด ทั้งหมดนี้เท่าไหร่
530 บาท
โอ้โห
ตอนนี้เราอยู่ที่เชียงใหม่แล้ว ตอนนี้เป็นเวลา 7:15 เดี๋ยวเราจะไปรับรถนะคะ คือเราเช่ารถไว้ตลอด 3-4 วันนี้เลย เดี๋ยวเราออกไปรอพี่เขาข้างหน้ากัน
Nope. A nope. A nope. A nope. Definitely nope. A nope. Nope.
ตอนนี้เราอยู่ในรถที่เราเช่ามาแล้ว ดูดิฝ้าเต็มรถเลย
หนาวมาก
หนาวมาก เดี๋ยวเราจะพาไปกินร้านใต้ถุนบ้านนะคะ ตอนแรกอะตั้งใจจะไปโกเผือกโกดำ
โอ้
แต่ว่าร้านปิดวันอังคาร หมอกเยอะมาก เอาไง ไม่ใช่หมอกดิ ฝ้า
อาหารมาแล้วครับ
มาแล้ว อันนี้จะเป็นขนมปังไข่ชีส แล้วก็ไข่กระทะ อันนี้เป็นเซตอาหารเช้า เราเลือกเป็นไข่เค็มเป็นโจ๊กเราก็กินข้าวกันเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านคาเฟ่ข้างในเอ้าเดี๋ยวถ่ายให้ดู
จะไปถ่ายรูปในมุมยอดฮิต
นี่มุมยอดฮิต อยู่ตรงข้าม กับคาเฟ่นี้เลย กัน ตอนนี้เราก็กำลังจะไป วัดพระธาตุดอยคำนะคะ จะพาทุกคนไปไหว้พระ
ขอพร
กานิเย
พ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าให้สำเร็จ้ได้โดยด่วน
ถึงแล ว วัดพระธาตุดอยคำ
ถ้าข้าพเจ้าสำเร็จแล้วจะมาถวายดอกมะลิ 50 พวงให้ฟัง
คนไม่ค่อยเยอะเท่าปีที่แล้วเพราะปีที่แล้วเรามาช่วง
เราจะให้ท่านกี่พวงก็บอกท่านตรงๆไปเลย
ที่ไปแบบ
วันหยุดยาวปีใหม่
การแก้บนก็เหมือนกัน
เมื่อกี้เราเข้าไปไหว้หลวงพ่อทันใจมาแล้วนะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไป
ขึ้นดอย
เชียงดาว แดดเริ่มออกแล้วอะ
เพื่อนๆมาขอได้อย่างละข้อนะครับ ดูเลยหมอกหรือควัน
ฝุ่น
หรือฝุ่น เดี๋ยวเราจะขับรถอีก2 ชั่วโมงเพื่อจะขึ้นไปเชียงดาว
เจอกันจ้าบาย
ไปครับ
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so.
ถึงแล้ว อันนี้ก็คือเราเข้ามาที่พักแล้วนะคะ ค่าเข้าอุทยานผู้ใหญ่30 บาท เอ้ยใช่ปะ
ผู้ใหญ่20
ผู้ใหญ่20คนละ20
รถ30 บาท
รถ4 ล้อ รถเก๋ง30 บาท
เราพักที่บ้านระเบียงดาว สวยมาก ตอนนี้เราถึงห้องเราแล้วนะครับ เราได้ห้อง A5 อันนี้หน้าห้อง ดูวิว นี่คือวิวหน้าที่พัก สวยมาก
ตอนนี้5 โมงแล้ว
อาหารเย็นมาแล้วครับ
ไม่อิ่มเติมได้ อันนี้รวมอยู่กับราคาที่พักแล้ว เราก็จะได้อาหารเย็นแล้วก็อาหารเช้า ก็มีข้าวร้อนๆเลยจ้ะ
ไปขอตัวกินก่อนกับบรรยากาศดีๆ อากาศเย็นๆ
เช้าที่แสนสดใสตอนนี้ก็7 โมง
บรรยากาศดีมาก สวยมาก
แต่เราไม่รู้ว่ากี่องศา ไม่มีเน็ต
เน็ตเล่นไม่ได้ อันนี้ข้าวเช้ามาเสิร์ฟนะครับ
อันนี้ข้าวต้ม
ข้าวต้มร้อนๆเลย แล้วก็มีกาแฟ
โอวัลติน
ติน
ร้อน
ร้อนมาให้
หนาว
เมื่อคืนนอนผ้าห่มกี่ชั้น
สองแล้วก็ใส่เสื้อสองตัว
คือแบบหนาวมากอ่ะ อันนี้เรามาเดินเล่น ใน เหมือนเป็นหมู่บ้านเลย เป็นที่พักเยอะมาก
เป็นที่พักเรียงกัน
มาดูวิวพระอาทิตย์ขึ้นละ อากาศเย็น วิวสวย อาหารอร่อย ไข่แดง <laughs> ไม่ใช่
<laughs> อร่อย หอยใหญ่ไข่แดง
อ๋ออันมาสุราษฎร์ อันนี้บริเวณเขาเรียกว่าอะไรวะ ตรงนี้ จุดรวมพลนะ
จุดเช็คอิน
<laughs> ส่วนกลาง <laughs>
คำศัพท์แบบว่าแก่มาก
แล้วก็จะมีร้าน ของขาย เครื่องดื่มมาม่าขนมลูกชิ้น แล้วก็มีจุดชาร์จแบตมันจะเป็นจุดชาร์จแบตแค่จุดเดียวนะครับ ก็จะมาชาร์จทิ้งไว้ตรงนี้ชาร์จรวมๆกัน
ตอนนี้นะคะเราก็เช็คเอาท์กับที่พักแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะลงไปพักที่ในเมือง2 วัน เดี๋ยวเราจะพาไปกินร้านเนื้อ
ชื่อ Uncle Kani
Uncle กานิหรือคานิ
บ๊ายบายเชียงดาวไม่รู้เหมือนกัน
บ๊ายบายเชียงดาว
บ๊ายบายไว้มีโอกาสจะมาอีก
บ๊ายบาย นี่คือของฝากจากเชียงดาว น้ำพริกนรกแตก อร่อยมากซื้อมา2 กระปุก ใครเอาคอมเมนต์มา
เดี๋ยวแนะนำร้านให้ <laughs> ไม่ได้แชร์
<laughs> อร่อยมากถ้าเกิดใครมาต้องซื้อว้าย เกือบไม่ได้กิน อร่อยมาก ตอนนี้เราลงมาในเมืองแล้วนะคะ ตอนแรกอะเราจะไปกินข้าวร้านเนื้อ แต่ว่าปิด แต่ในแมปอะเขียนว่าเปิด เราก็เลยขับรถมาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูภูเขาไฟอุดมผล แล้วคือทีเด็ดของเขาก็คือไส้ วันนี้เราจะมาลองกัน คืออยากกินมานานแล้ว เพราะว่าปีที่แล้วมา แต่ว่าร้านปิด ร้านปิดวันอาทิตย์
วันอังคาร
หรอ
<laughs> รอบนี้เราก็เลยมาวันพุธ
จบ
โอเควันอาทิตย์เฉย มันเยอะมาก ด้านในมีที่จอดรถนะครับ ขับเข้าไปได้เลย
อันนี้เป็นน้ำตกภูเขาไฟแบบเผ็ดๆ อันนี้น้ำตกธรรมดา อันนี้เป็นไส้ลวก อันนี้เป็นไส้ลวกกับหมูลวก เขาบอกว่าทีเด็ด
รอเลย
เริ่ม
ขอกินก่อนนะครับ
น้องคนนี้คือนุ่มมาก อร่อยมาก ไม่ขม ต้องมานะคะ
นุ่มๆ อร่อย จริง
โอเค เมื่อกี้เรากินก๋วยเตี๋ยวกินไส้ลวกกันเสร็จแล้วใช่ไหม แล้วเราก็ขับรถมาที่พัก นี่อยู่ที่นี่ แอลนิมมาน
L
สรุป จองวันผิดค่ะ แอลนิมมานคือ
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ แต่วันนี้เบส
วันนี้เราจะไปที่เบส
จอดรถอะไรเรียบร้อยแล้ว
เอาของออกมาหมดละ
กำลังเข้า เอาของออกมาหมดแล้ว
โอเค
โอเค ผิดที่บาย
เข้าเลยกลับเลย
เขินเลยขนของลงมาจากรถเรียบร้อยกะจะเข้าที่พักละ ผิดที่ ไปจ้ะ
ตอนนี้เราถึงที่พักแล้วนะครับ อันนี้ของจริง อยู่เบสนิมมาน
ไม่ผิด
อยู่ใกล้กันนิดเดียว ห่างกัน2 ซอย
คนละซอย เออสองซอย
แต่ต้องรอบ่าย 2นะครับ
ตอนนี้
เพราะเขากำลังทำความสะอาดห้องอยู่
บ่ายโมง50นี่คือภายในห้อง
ห้องนี้ เราจองมาในราคา 1,800 กว่าบาท แล้วแต่ช่วงนะครับ
To last with the webs I'm weaving, I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat 'em. Make mistakes real fast, then you learn how to beat 'em.
คนเยอะมากนะครับ
If you take off the cast, you can see all the healing.
เราถ่ายรูปเล่นที่คาเฟ่เสร็จแล้ว <laughs> เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูติ้ง รูปเดียวพอ
จริง
<laughs> เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปเอารถ แล้วก็จะไปรอคิว
สุกี้ช้างเผือก
กินสุกี้ช้างเผือก มากี่รอบไม่เคยได้กินเลย วันนี้เราจะต้องได้กิน ถึงแล้วสุกี้ช้างเผือกก็คือคนเยอะมาก เดี๋ยวเรา
บอกเปิด5 โมงนี่ยังไม่5 โมงเอ้ย 5:30นี่5
5:30
โมงคนนั่งกันเต็มร้านแล้ว ต่อคิว เรามาจะได้คิวแรก
แต่คน
แต่คนเยอะจัดเลย
เราได้ A001 เหมือนเขาเริ่มปล่อยคิวตอน5 โมงแต่ร้านเปิด5:30อันนี้ก็คือเหมือน เตรียมของ ไว้รอลูกค้า ยั่วมาก
โอ้ได้แล้วหลังจากรอมานาน
น่ากินมาก
น่ากินมากเลย อันนี้เราสั่งเพิ่มนะมีคนบอกว่าอร่อย
อะไรอะ ทุกคนถ้ามาแล้วต้องสั่งอันนี้เพิ่มนะวุ้นเส้นผัดไข่ เส้นเหนียวนุ่มมาก
เหนียวนุ่มหนึบอร่อยจริง
อร่อยมาก ต้องสั่งห้ามพลาด แสงต้องออกปากอะ
<laughs> ลำบากคนตัดอีกแล้ว <laughs> โอเค Morning เช้าวันที่3
Morning เดี๋ยวเราจะลงไปกินอาหารเช้า ของที่พักที่เราจองมาก็คือรวมอาหารเช้านะคะ
ในราคา1,800มีอาหารเช้าเดี๋ยวพาไปดู อาหารเช้ามีอะไรบ้างแต่เยอะมาก นี่อาหารเช้าของเรา กินอย่างพอประมาณ ดูวิว เบสนิมมานเรียบร้อยโดนยึดไปแล้วช็อตฟิล นั่งกลางแดดแล้วกัน
ยังแดดจบ
โอเคเมื่อกี้เราแค่มาถ่ายรูปนะ แต่เราเล็งโต๊ะนั้นไว้ สรุป
นั่งตากแดด ทาดานตอนนี้เรา ก็เช็คเอาท์ที่พัก ที่เราพักเมื่อคืนเรียบร้อยแล้ว แล้วก็วันนี้นะคะ เราจะพาไปลุยคาเฟ่ ใกล้ถึงแล้ว ต่อไปเรากำลังจะไปคาเฟ่ที่สองนะคะ ชื่อว่า หมา
มา
มา
ไม่ดู
เสร็จแล้วก็คาเฟ่ที่สอง
ต่อไปไปกินข้าว
คือยังกินไม่เสร็จเลย ยังกินน้ำไม่เสร็จเลยกินไป20 บาท ไปถ่ายรูปแป๊บเดียวพนักงานเก็บไปละ
ไอติมด้วยไอติมอย่างอร่อยอ่ะ
จบ ไอติมอร่อยมาก
89 ลูกเดียว
แต่กินไป
คือวางไว้แป๊บเดียวอ่ะ
20 บาท
ไม่เป็นไร
แค่แวะไปถ่ายรูปเอง
ช็อต feel เวอร์
<laughs> เดี๋ยวต่อไปเราจะพาไปกิน มื้อกลางวัน ที่
เฮ้ยพี่โบ พี่โบ
พี่โบ เดี๋ยวแป๊บ
อังอะไรวะ อังเคิลอังเคิลอันนี้
เราจะพาไปกินร้านเนื้อ เขาบอกว่าข้าวหน้าเนื้ออร่อยมาก เดี๋ยวเราจะถ่าย มาให้ดู ตอนแรกอะตั้งใจจะไปกินตั้งแต่เมื่อวานแหละ แต่เมื่อวานร้านปิด ตอนนี้เราโทรเช็คแล้ว
ร้านเปิด
ไป
That even though you're not, like you put up with distance, so then it shows.
น่ากินมาก
น่ากินมาก
มาดูบรรยากาศร้านสวยมาก คิดว่าอร่อยไหม <laughs> ให้ทาย โอ้โหเกลี้ยงตับ
ตอนนี้เราอยู่อ่างแก้ว
คนไม่มีเลย
ลงมาบ่าย 3ปะ
บ่าย 3
โล่งมาก
โอ้มากจริง โอ้โห
<laughs>
ถ้า
ไม่พูด
มาก็สักบ่าย 3นี่แหละกำลังดี ยอมแดดร้อนหน่อย
แต่ข้างล่างเหมือนจะมีงาน
เออ ไม่รู้จะมีไอ้พวกหมาจิ๋วมาหรือเปล่า
รอดู
เป็นจุดที่ต้องมาเนาะคือมาเชียงใหม่กี่ครั้งก็ต้องมา เพราะมันสวยมาก นี่เป็นที่พักคืนที่3ของเรา ห้องนี้เราจองมาในราคา 1,400 บาท
มีอาหารเช้า
มีอาหารเช้าให้
เดี๋ยวเราจะออกไปกินข้าวเย็นกันนะคะที่ร้าน
ต่องเต็มโต๊ะ
ต่องเต็มโต๊ะ ไปกัน มาแล้ว น้ำพริกหนุ่มน้ำพริกอ่อง อ่องปู อันนี้อะไรนะ
แกงฮังเล
แกงฮังเล สามชั้นทอดน้ำปลาแล้วก็เห็ดฟางเมือง เราจะไปกินก่อนนะจ๊ะ กินข้าวเสร็จแล้วเราพามาเดินเล่นที่
ของแม่ข่า
บรรยากาศดีมาก
มีน้ำตกด้วย ไม่เอา เขาจะเป็นแบบขายของ
หลังบ้าน
หลังบ้าน เหมือนสร้างรายได้ให้
ชุมชน
ชุมชน บรรยากาศก็ดีนะ
ใช่อากาศเย็น ตอนนี้เราก็เช็คเอาท์กับที่พักเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้วันนี้กลับแล้วทุกคน
ไวมาก
ไวมาก4 วัน 3 คืนใช่ไหมใช่
ใช่ รวม3 คืนรวมรถไฟด้วยคืนหนึ่ง
นอนบนรถไฟคืนหนึ่งเป็น 5 วัน
ก็เป็น 5
4 คืน
ก่อนกลับเราจะพาไปคาเฟ่ก่อน
ใช่คาเฟ่ชื่อว่า Paywork
ระวังตกท่อ
<laughs> ขอบคุณที่พัก
ไป
รถน่ารักโจง ไม่เห็น เดี๋ยวเราจะพาไปคาเฟ่นะคะอยู่ตรงข้ามเมกา แล้วก็เดินชิลๆในนิมมาน เราขึ้นเครื่องกี่โมงนะ
บ่ายสาม บ่ายสามครึ่ง ญี่ปุ่นมาก เนี่ยไม่ใช่ไทยแล้ว <laughs> ญี่ปุ่นร้องไห้แล้วนะ
เหรอ
เฮ้ยเรามาร้านนี้กัน สวยจัด ร้านนี้ตั้งอยู่ตรงข้าม
เมีย
เมย่าเดินข้ามถนนมาเลย นี่ ฝั่งตรงข้ามเลย ไป แคมปิ้ง
เราไปคาเฟ่มาเสร็จแล้ว แล้วก็แวะกินก๋วยเตี๋ยวเมื่อกี้แต่ลืมถ่าย
<laughs> อร่อยมาก
อร่อยมาก เรากำลังจะไป
ไป สนามบิน
ว้า เอาของที่เราฝากไว้กับ reception ที่พัก อยู่สนามบินแล้ว
เกือบไม่ทัน
เกือบไม่ทัน
เครื่องออกบ่าย 3:20เรามา เกือบบ่าย 3แล้ว
<laughs>
โหลดกระเป๋าก็ไม่ได้ ต้องส่งไปรษณีย์ โอ้ย สุดเกินเชียงใหม่ <coughs> ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็
กด subscribe
ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้า บาย
บ๊ายบาย